สวัสดีค่ะ วันนี้วันฝนตกนะคะ อากาศดีดี หนูก็นอนเล่นเพลินๆอยู่นะคะ วันนี้น้าหวีขนให้ หนูชอบค่ะ เพราะว่าเวลาที่หวีแล้วหนูรู้สึกเพลิดเพลิน รู้สึกมีความสุข รู้สึกฟินเล่ และหนูจะมีเสียงคลืดคราดคลืดคราดตลอดเวลา ถ้าหนูได้หวีไม้อันนี้ หนูชอบนะคะ ดูจากหน้าหนูได้เลย ใช่ไหมคะลูก <laughs> ลูกโซดาเฮง โซดาเฮงสวยมากเลยนะคะลูก น้ากำลังหวีให้นะคะเนี่ยค่ะ หวีขนให้น้องทุกวันเลยนะคะ น้องน่ารักมาก น้องขนสวยตัวสวย ขนนุ่มมากๆเลย <laughs> นางชอบให้เราหวีที่นี่แหละหัวของนาง นางรู้สึกมีความสุข ฟินเนเร่ที่สุดเลยค่ะ โอเคนะคะ คลิปนี้ไปก่อนนะคะ ทุกคน รักหนูชอบหนูก็ขอหัวใจให้หนูด้วยนะคะ หนูก็รักทุกคนค่ะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย โชว์บั้นท้ายอันสวยงามให้ทุกคนดูนะคะ